ถูกเลยนะ
อือหืออือหือ
ว่าเฮ้ยมาไง อันนั้นคู่จิ้นอันนี้คู่อะไรอ่ะ
เอ็นดูลูก เราก็จะเอ็นดูลูกอะไรอย่างงี้ คือจริงๆแล้วเนี่ย ดากับนุนิวเคยเจอกันใน live session แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่า แล้วก็ที่มัน spark คือโอเค เราอยากจะ duet กับ Young Gen ด้วย Young Gen Generation เนี่ยว่าแบบ เฮ้ย แล้วเราก็หาทางว่าใครนะที่จะไปเป็น Young Gen ที่จะเข้ามาสู่บิ๊กคอนเสิร์ตของเราได้ ก็เลยนึกถึง คนเขียนเพลงคนเดียวกันเขาคือพี่แอม เขียนเพลงให้นุนิวด้วย ซึ่งดาวก็เลย spark ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าในคอนเสิร์ตอะเราได้ลายเซ็นของพี่แอมขึ้นมาร้องเพลงด้วยกันอะมันน่าจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ดาได้เจอนุนิวตัวเป็นๆละก็คือได้ร้องสดได้ฟังเสียงเขา แล้วเขาก็เป็นเด็กดีเขาก็อยากเรียนอยากแบบอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ารักลูก ตั้งใจฟังลูก เออเงี้ยแล้วก็จะแบบอีกอย่างหนึ่งคือพอเจอ อะไรแบบนี้แหละว่า
ทำไมมันชัดเจนเลยขนาดนี้วะเนี่ย
<laughs> ล้อเล่นพอเจออะไรที่มันเป็นร็อก ballad เพลงดราม่าเพลงเอ็นโดรฟินที่มันเป็นแบบ feeling
อืม
เครียดเครียดร็อกร็อก dark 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 มันจะอุ้ยลูกละมุนมากลูกอย่างเงี้ยคือมาเจอนุนิวก็คือเปลี่ยน feel ไปเลยคอนเสิร์ตก็จะได้มีความแบบ bright bright <laughs> อย่าพูดยังไง
งั้นกู คงเป็น dark แล้วใช่ไหมใช่ไหม โอเค
ไม่ใช่ คือมันมีความละมุน มันมีความแบบละมุนตุ้น มันมีความแบบว่า อีกสีหนึ่งอะค่ะที่หายไปในคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้ อุ้ยตั้งใจมากๆเลยลูก อย่างเงี้ย
อืม
ใครเห็นพอแบบเจอเพลงร็อกๆอย่างพวกเราพอนุนิวขึ้นมา intro นุนิวขึ้นมา มันจะได้แบบเหมือนแบบ ละลายประสาทหูอีกฝั่งนึงอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่า ฟังเพลงแย่แล้วไปฟังเพลงนุนิวชีวิตดูดีขึ้น
ใช่ครับ ผมก็ได้ยินแบบนั้นนะฮะ
ครับ